ฟังไปแต่ว่า
กูอยู่ตรงศาลาย
โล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 มา เอาไงวัยรุ่น
อยู่สาหร่าย อะไรเอ่ย ไอ้ไฮมารวมตัวกันที่ฟาร์มสาหร่ายบ้านปื้มนะ
ฟาร์ม
อ๋อนี่ไง กูเจอธนูละ
ฟาร์มสาหร่ายบ้านปื้มหมอ
กูอยากได้ลูกธนู
ตรงนี้เป็นคาร์บอน
เพื่อนกูอยากได้ลูกธนู
ลูกธนูบ้านมึงก็มีบ้านเก่า
ไอ้นี่ บ้านเก่ากูเหรอ
เออเพราะกูปิ๊กมาหนึ่งกอง
ครับ
แหมอีสัส
แล้วกูก็พกธนูสำรองไว้ด้วย สามอันเปิดรูฟรีนี่ครับ
กูกลัวเผลอกูกลัวเผลอไปตีหมามึงมากเลยไอ้ปื้ม
ตอนนั้นไม่ใช่หมากูนะตรงนั้นนะแต่ตรงเนี้ยหมากู
ไม่ใช่ กูหมายถึงตรงนี้แหละตอนกูอยู่ใกล้ตรงเนี้ย
ไอชื่อมึงมี name tag ปะ
มีเยอะแยะ
กูขอสักอันได้ไหม
ไปหาตอนที่บ้านกู
เอา name tag กูมันไม่ดีตรงไหนอะเฟียส
ไม่ไม่คือกูจะได้มาตั้งชื่อมา
เออแล้ว
อ้าว
name tag กูชื่อมันไม่ดีตรงไหน
แล้วแล้วแล้วม้ากูจะกลับยังไง
กูก็ไม่รู้มึง
ม้าของฉัน
คือถ้าเกิดมึงเจอตรงไหนมึงก็เอาตรงนั้นแหละ
ม้าม้า
เดี๋ยวกูไปฉี่แป๊บ
กลับไป
ฟาร์มสาหร่ายบ้านปื้ม
เออใช่อยู่ตรงคาร์บิคอน
ไหนวะ เนี่ยกูอยู่กูอยู่กูเจอแล้วน่ะ
ระหว่างทางมาบ้าน อยู่
อะไรฟาร์ม snowman เนาะ
เออ
กูเอาม้าออกไม่ได้
นี่ไง
ไหนฟาร์มสาหร่ายมึงก่อน
ทำได้
ฮะอ๋อนี่ฟาร์มสาหร่ายเหรอ เฮ้ย ฟาร์มสาหร่ายก็มาว่ะ
กูจะเอาม้าออก
แต่ยังไม่ได้ทำไง
เออกูว่าไอ้คาร์บิคอนอันเนี้ยเดี๋ยวกูจะทำให้มันแบบว่าเป็นสวน ดีไหมวะแบบว่ากึ่งกลางอ่ะ ไม่รู้ดิ แล้วล้อมรั้วมั้ง
เอาออกไม่ได้เดี๋ยวต่างกระทืบ
เอ้า มึงจะเอาออกเหรอ
ไม่มึงไง
หืม กูไม่ได้จะเอาออกซะหน่อยเฮีย
เดี๋ยวมึงว่าอยากได้ไหม
อะไรนะ
จงกลับไปม้าของฉัน
ก็เนี่ยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ล้อม
ครับ
เฮ้ยคือกูอยากนอนหน่อยเฮ้ยไม่ฉันเท่าไม่เกิน
มันไม่กลับ
จะได้ตีมังกรใช่ไหม
จะนอนเมื่อจะนอนกูก็นอนได้ได้แต่มึง
ม้าจงกลับไป
นอนได้
เฮ้ยยังยังทำยังทำกูยังนอนทำตอนเนี้ย
ม้าจงกลับไป
โอ้โห
ไอ้นอนนอนนอน
เอาเฮียอะไรมานอนทัน
มันไม่กลับได้ยังไง
ทันทันทัน
กูนอนกูนอนแล้วนะ
ที่มันต้องไปตีด้วย
โอ้โห เมื่อไหร่กูจะวิ่งถึงบ้านเนี่ย
นอนแล้วนอนแล้ว
กูก็นอนแล้วเอ้ยกูก็นอนแล้วเฮียกูก็นอนแล้ว
เหลือใครเหลือใคร
กูอยู่นรกอ่ะกูม้ากูไม่ยอมกลับบ้าน
เหลือนัทวีชัวร์
นรกไม่เป็นไรนรกไม่เป็นไร
แล้วตอนนี้กูก็กดนอนกูนอนแล้ว
เฮ้ยกูนอนพร้อมกูนอน
กูบอกแล้วทันกูบอกแล้วทันเนี่ย
กูนอนพร้อมพี่นี่พอดีเลย
เอาตื่นดิเออ
นอนพร้อมเซี่ยไฮ้พอดีเลยเมื่อกี้
นี่ไง
เห็นไหมกูบอกแล้วทันเนี่ย
เฮ้ยมึงกลับดิ
เช้าดี
เอ้าไม่
มีคนทะเลาะกับหมาไว้เหี้ย
คือคุณทะเลาะกับหมา
มึงผลักม้าเข้าไปดิผลักเอาอะ
กูพยายามแล้ว
โอ้ละ
มันไม่ยอมกลับมันดื้อ
มันดื้อพร้อมไปแล้วบอกนะถ้าพร้อมไปแล้วบอก
แป๊บนึงแป๊บนึงกูมาเอา
กูอยู่ในรกกับลูก
ธนูที่บ้านกูเอ้ยไม่ใช่ลูกลูกธนู
อ่าพื้นที่ไม่พอกูเข้าใจได้มาละโอ้ยไม่ได้ที่ฆ่ากู
อ๋อ
จะโดนม้าฆ่า
โดนม้าฆ่า
พีอะไรเนี่ย
อย่าเดิน เอาทำไม เฮ้ย
มีดูม้าด้วย
เฮ้ย
ยังมีดูม้าด้วย
เอ้าทำไมไม่กลับวะ
เออเช่นนี่ทำอะไรบ้านกู
เอ้า
เอ้ยกูเล็งไก่อยู่
อะไรของมึงเนี่ยอยู่ๆก็เดินมาเลงไก่เนี่ยนะ
ไก่เนี่ย
เออเหมือน
มากลับมา
ก็กูเดินมา
กูยังไม่ได้ทำ
ก็เห็นไก่พอดี
achievement ยิงหนึ่งร้อยบล็อกเลยโบรไม่ทำ
คือทำทำไม
ไอ้พวกนี้แม่งมีโทเทมว่ะ
อ่ะ
ไม่ต้องใช้หรอก
อีเหี้ย
ส่วนกูไม่
ก็เขาไปตีเลทกันมาก่อนหน้าเนี่ย
ส่วนกูไม่จำเป็น
มีนะแต่ไม่ใช้หรอกเพราะว่ามันมันไอเนี่ย
มึง กูยิงโดนไก่ปะวะ
เฮ้ยมามันไม่กลับ
มึงดูธนูที่ลอยไปตรงฟาร์มไก่ให้หน่อยเลย
อะไรอะคิดเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนไหม
เอ้ยคิวอยู่ไหนอะ
นั่งนอกเนี่ย เขาอยู่บ้านไหนอยู่เขา
ฮะ
กู
ยิงไก่
ทำไมม้ามันไม่กลับมันเพราะเหตุผลเอง
ถ่ากูกำลังถ่ายทำอยู่
ไม่ไม่ไม่
เอ้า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 
ไม่มันติดหรือเปล่ามันติดหัวหรือเปล่าไอ้เสียน
โอ้โหแล้วกูกดไอ้นี่ไงเอฟ หนึ่งอ่ะ เฮ้ยแม่งบินหนีกูเลยว่ะ
ไม่มีตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยมึงบินอะไรสูงขนาดนั้นวะน่ะ
กูเก่ง
กูเก่งกูเก่ง
อย่าเล่นเยอะดีบ้านมีวิธีตันก็ไม่ใช่ว่าจะตายไม่ได้เลย
ได้ ขึ้นมาเหลือหลอดครึ่ง
กูว่า
อุปกรณ์เยอะไปหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยกูเห็นแต่ละคนแล้วมังกรจะสู้ไงเนี่ย
ไม่อันนี้กูเอาเอามาจุดจุดฉลองเฉยๆแบบว่าเดินทางมาดี
มามามานี่ไหนนี่ไหน
มังกรมังกรสู้ไงเนี่ย
อีคิวอยู่บ้าน Xianghai ใช่ไหม
มาตอนนี้
ตอนนี้เขาอยู่บ้านไอ้ปื้มแล้ว
ร้อนมาก
อันนี้ไม่ใช่จริงเลยนะหรือว่า
นี่อีคิวอีคิวมานี่อีคิว
จุดฉลอง
คิว
อ่ะ
ไอคิวแม่งเล็งกู
นี่มานี่มานี่มานี่ อ้าว ไม่ใช่ตรงหนึ่ง
มึงไปมึงไปเรียกไอเปรมไหมเนี่ย
หาก่อนมันหายไปไหนไม่รู้
เออไอ้เปรมอ่ะ
เอ้ามึงจะเรียกมันเหรอ
ฟื้นยังดีกว่า
มันอยากมาตีมังกรไม่ได้กูเห็นมันจิบจิบเถื่อนนะมันไม่มีอะไรเลย
ไม่เมื่อวานมันก็เมื่อวานเราก็ชวนมันแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อวานมันมันมามาโชว์เล่นเกมอะไรนะไอคิว
จริงเหรอ
ไม่ไม่ตีมา
เกมอะไรวะลืมไปนะ
มันมาโชว์เล่นเกมอะไรของมันนะเมื่อวาน
โอ้ย ไม่โดนทำอะไรแบบนี้มันฟิลิเตอร์เนี่ย
เฮ้ย
พี่เด็ก
อะไรออกไปไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยมิสเกลตัน
ไปเลยหมา
สรุปมึงจะตีเนี่ยเนี่ย
ไปเลย
ลา
ได้
ไรเฟิลไรเฟิล
ไป ทำน้ำยา
ทำน้ำยา
ไรเฟิลไรเฟิลเรียบร้อย
เฮ้ย
ข้าหมากูเหรอไอ้เหี้ย
ทำไมกูเห็นไอ้ซันมูนมันตัวขาวๆวะ
ลูกกระดูกไงพลังของลูกกระดูก
เฮ้ยมันเล็งกูแล้ว
พลังเลขพลังลูกธนูเหรอ
เออ
เฮ้ยชุยชุยเอาลูกธนูมาให้เราอย่างลูกธนูไอ้ที่เราบอกอะ
ลูกธนูไอเฟียสเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เจ๋งจังวะ
โอ้
ขออนุญาต
ลูกลูกลูกธนูที่ที่เราบอกให้ชูยไปเอามา
อะไรวะ
มันทำให้เห็นตำแหน่งเหรอวะ
มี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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่มันทำให้ตำแหน่ง มาจากบ้านไอชูวี
เฮ้ยปล้นมาจากบ้านชูวี่
ไม่ใช่ Spectral Arrow ไอ้เหี้ยที่บ้านกูไม่มีเลยไอ้สัตว์กูหยิบมาแล้ว
สเปกเตดแอโร่
เฮ้ย
ไม่ใช่
เรามีอยู่เรามีอยู่สิบเจ็ดนะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปแลกกับพิกลินใหม่
ตาย ตายไปแล้วรอบนึง
อะไรเนี่ย
กูลงผิดที่
เฮ้ยมึงทำอะไรกันอ่ะ
กูลงผิดที่ คือเมื่อกี้กูขึ้นไปถึงชั้นวายที่ประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าๆแล้วกูก็ลงมา
มาก
เอาไงเนี่ยวัยรุ่น
รออยู่เนี่ย
ทำไมวะ
รออยู่เนี่ย
กูรวมตัว
ชุดกูน่าเก่งสุดในเกมละ
เดี๋ยวจะรวมตัวก่อนดิรวมตัวก่อน
แป๊บนึง
เหลือเหลือใครวะเนี่ยเหลือชูวี่คนเดียว
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอฟ
มึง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 
เฮ้ยอ้าวตายห่าเลย
อ้าว อ้าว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 
อ้าว
พ่อ
อะไรวะ
กูได้หัวเวียอะไรเลย
อ้าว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 
เดี๋ยว
โอ้โหเอฟเฟกต์สวยวะ
อ๋อ
สวยสวยสวย
สวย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 
ก็ดูแล้วกันไอ้เหี้ยแค่ของแค่เดียวไม่เห็นชาร์จอะถ้าเห็นชาร์จอะ
ไอคิวไอคิวไอคิว ไอเฟไอไอไม่ใช่เฟไอเพิ่งกูมีอะไรจะคืนอ่ะเอาไป
ฮะ
ไหนอะ
อยู่ที่ตัวมึงอะ
อีคิวกูกลับมาอีกรอบ
อะไรวะ
แล้วมึงไปไหนมาเนี่ย
เออเฮ้ยอยาอยากูถ่ายทำอยู่กูกด เอฟ หนึ่ง
เฮ้ย
เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
เอาเอาชื่อนี้แม่งยิงกูอีกแล้ว
เหี้ย
กูจะถ่ายทำเนี่ยแม่งเป็นอะไรกูปะวะ
อีคิว
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
กลับมาละ
มึงขายแต่ตอนไหนวะเนี่ยตั้งแต่ของกูตาย
เอ อตีกูไม่โดนหรอกตีกูไม่โดนหรอก
เฮ้ย โกงอ่ะ
อีคิวอีคิว
เออตีกูตีกูไม่โดนหรอกตีกูไม่โดนหรอกมึงแค่ถังน้ำก็พอแล้วไอ้
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เหี้ย
ทำไมไอคิวมันเด้งกลางอากาศได้วะ
มัน
ฮะ
มันไอ้เนี่ยแบบว่า
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้
ในใน
กูโดน
เฮ้ย
แกล้งแล้ว
เฮ้ยไก่ป๊อปมึงเอามึงเอาเยอะๆเลย
โอ้ย ไอ้บ้า ไอ้วะ
ไก่ป๊อปมึงเอาเยอะๆเลย
เอออีคิวขึ้นสูงสูงอีคิวขึ้นสูงสูง
มึง เออ
อะไรวะ ไอ ในโทรศัพท์กับในคอมอะมันเห็นอากาศไม่เหมือนกันเว้ย
โทเทมออฟอะไรกูหมดแล้ว
เหรอ
โทรศัพท์บางครั้งอะมันจะเห็นเป็นฝนตกแต่ในคอมยังไงนี่อยู่
โทเทมออฟอันไหนกูหมดแล้วแล้วทีนี้กูจะเอาประกันชีวิตมาจากไหนอีก
อ๋อเมื่อกี้นี้ใช้ใช้ประกันชีวิตด้วยเหรอ
ไม่มีนะ
ตายทั้งหมดเลยดิพวกเรา ของกูอยู่ไหนทีเนี้ย
เมื่อกี้มึงใช้ประกันชีวิตเหรอไอเป็ด
เฮ้ยเพื่อน เออเห็นไหม
อ๋อใช้สี่ก็อุตส่าห์ไปตีเลทมา
เฮ้ยใครเก็บของแล้ว
ใช่เหรอไอ้วิงวิงเมื่อกี้นี้คือมึงใช้เหรอวะไอ้
เออ
ก็ถ้ามันไม่ใช้มันตายแน่
นี่ไงคือแบบว่าพวกแบบว่าขึ้นไปสูงก็
นัทวีนัทวีธนู
โดนเลย
แล้วคนถ่ายแบบว่าถ่ายถ่ายถ่ายแบบว่าถ่ายตัวแบบ
นี่
อ๋อ
ว่า
ธนูจะเอาไหม
เลย
thank you thank you ไปไป let's go เพื่อน
เฮ้ยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาน้ำยาก่อนดิเอาน้ำยาก่อนน้ำยาน้ำยา
เอา
น้ำยาน้ำยากูไปทำของ
น้ำยาพร้อมไหมอ่ะทำทำ
เอาจริงๆไหมกูเห็นชุดแต่ละคนเนี่ยกูยังคิดไม่ออกเลยมังกรจะเอาพวกมึงลงยังไงเนี่ย
ไม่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  เฮ้ยก็ไอ้เหี้ย
เอาไม่ลงหรอก
ทำทำเลย
ยกยกเว้นชุดทองอ่ะอันนั้นอาจจะ
ให้กูทำให้ไหม
เสี่ยงหน่อย
คนเฮีย
เพิ่ม
ไม่น้ำยากูทำไว้หมดแล้วไอ้เหี้ยไปหยิบออก
เราวายก่อนเฮ้ย
เอาเหรอ
มาดิมึงอ่ะ
Totem of
กูมีแล้วกูมีแล้วกูมีแล้ว
ไม่หยิบเบียร์
แม่งวัยรุ่นชุดทองอ่ะเฮีย
เอาอะไรบ้าง
อยากเอาอะไรก็เอาไปเลยเอาไป
กูมีแล้วกูมีแล้ว
โอ้โห
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
Totem of Undying
อ๋อ
แน่นอนว่ากูต้องเอา
ปื้ม
slow falling ไปด้วย
ลงไป
ทำไม regen แม่งยี่สิบสองวิเองหรอเอา instant health ดีกว่าวัยรุ่น
กูเน้น speed ความเร็วสูง
slow falling เฮ้ยมึงมี slow falling อ๋อใช้ไอ้นั่นน่ะเหรอ อะไรนะ เออไอสิ่งนั้นอ่ะ
ตัวสติงแบบ
วายแทนไม่เอาไม่ใช้
อะไรเงี้ยเว้ย
แค่นี้แล้วกัน
กูเอาเบียร์คอนกูเอาเบียร์คอนไปวางดีไหม
โอ้โห
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโกงเกินเดี๋ยวโกงเกิน
มึงขยันเนาะมึงจะเอาไปวางอะไรวะไอ้นี่เหรอ resistance เหรอ
โอ้ย มันก็มีต้องเยอะแยะกูเอาวางแบบว่า
มึงดูดิ ของกูใช้แค่เนี้ย
วาง ไม่ resistance
คิวมีอะไรนะ
ฮะ
คิวมีอะไรโอ้ย
ไม่ถึงว่ามีคน
เฮ้ยปาดาบหัก
ใช้วิกเน็ตเนี่ยสัส
ใคร วิ่งเน็ตเนี่ย มีคนปาดาบหัก
เอ้า ทำเหี้ยเอ้าเดี๋ยวมึง
ลมลมตัวลมตัว
มันไม่ไม่เข้าไปข้าง
กดถ่ายเลยลง story วันนี้จะ
วันนี้เราจะไปตี Ender Dragon ในเซิร์ฟของ
ของโก้
อะไรวะ ในรอบล้านปีที่เล่นกับเพื่อนแล้วก็ได้ตีมังกรเพราะว่าปกติเล่นกับเพื่อนไม่เคยได้ตีสักที
ดูหน่อยถ้าถ่ายไปเอ็นเอ็นสมัยก่อน เท่ดิ
เฮ้ยไก่ป๊อปโล่มึงเท่จังวะเนี่ย
เออไม่ใช่ ทำยาก
อะไร อะไรนะ
โอ้ยแหลกกูไม่อยากอยู่ตรงนี้ละ
วาเลนไทน์มึงพูดว่าอะไรนะ
กูบอกว่ากับข้าววันนี้อร่อยมาก
ใช่เหรอวะ
อีสัตว์
พูดไปเรื่อย
ใช่เหรอ
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรมึงพูดที่อะไร
ใช่ใช่
ไปยังเพื่อนๆอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
กูบอกว่าวัน
สรุปแล้วมึงพูดว่าอะไร
กูบอกว่าชุดไอเฟียนแม่งเก่งที่สุดในโลกอะ
ครับอยู่แล้วครับ
เออไอ้เหี้ยมึงไม่แฟร์เรื่องของมึง
เอ้า <laughs> อะไรวะไม่ใช่เหรอ
กูพอแล้ว
เอาเรื่อง
กูพอแล้วกูพอ
มึงพูดถึงโลกกูอะแต่แบบ กูไม่ได้ยิน
บุ๊กมาร์เก็ต
ทำไมว่าโลกกูมันแปลกๆหรอวะ
เปล่าบอกว่า บอกว่า บอกว่าโล่ perfect guard เฮ้ย
เอาไปกัดคุณเองนะ
มามามา
Perfect
นัทวี
เออ perfect ว่าไง
มันพูดว่าอะไร
เราก็จำไม่ได้เราก็ไม่ได้ฟังด้วยเมื่อกี้เรามัวแต่เถียงกับใครอยู่ก็ไม่รู้
มึงไม่ไหนไหนมึงจะถ่ายรูปกันตรงไหนเนี่ยเอาเร็ววัยรุ่น
คาบิกอนคาบิกอน
ไปฟาดไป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 
คาบิคอนอ่ะเออดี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 
ไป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 ครับกงครับ
ไม่ไม่กูกูต้องยืนอยู่กลางใช่ปะ
เอาลงอ่ะ
มัน
ถ่ายรูปเสร็จต้องแท็กด้วยนะไม่แท็กไม่ได้นะ
เออเอาลงที่ไหนไปเนี่ยคือแบบว่า
ฆ่ามัน
ชัวร์เลย
ต้องแข่งนะเนี่ย
อะไรกัน
เขาจะได้เห็นว่าว่าเซิร์ฟเรามีมาสคอตนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
ฆ่ามัน
เฮ้ย
ฆ่ามัน
มึงใช้หมาเปลือง
แม่งมีคนใส่หัววินเทอร์
มึงใช้หมาเปลืองไอ้
Assault Rifle
สรุปแล้วคือเหี้ยอะไรไอ้วาเลนไทน์
อ๋ออ๋อ
ฆ่ามันนะ
อ๋อ
ทำอะไรกูไม่ได้
ถ่ายรูปยังเพื่อนเร็ว
ซันมูนมันยังตีกับหมาอยู่เลยเนี่ย
เร็วๆ
Assault Rifle
โลก โลกมัน
ถ่ายรูปเพื่อน
บอกกูที
เฮ้ยฮิวแมนแม่งถอดหัวว่ะ
จะถอดหัวที่มึงขี้ก๊อปอ่ะ เฮ้ยใครอยู่ตรงกลางหลบไปดิเฮ้ย
เฮ้ยใคร
ลบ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 เฮ้ย
โอ้ย
เอ้า
ไอ้สัตว์พูดว่า
เฮ้ยมึงรู้ว่ากันไกลด้วยไอ้เหี้ย
มึงไม่เชื่อไม่เอาเลย ไอ้เหี้ยแตกกระจายเลย
ไอ้เหี้ยคนจะไปถึง
โอ้โห ไลเฟียนแม่งอยู่อย่างไกล
เออ
ไกลเลยไอ้เหี้ย
เปิดโดนติดกูเลยอ่ะเมื่อกี้
สรุปแล้วมึงพูดว่า
มึงว่าระเบิดดิ
สมมติหมา
โกรธกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วหมามันโกรธใครวะ
กูบอกว่าโลกมึงเจ๋งดี
โอ๊ยเฮ้ยแล้วใครมันกิ้งอยู่
แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยสรุปแล้วมึงพูดว่าเหี้ยอะไร
กูกำลังวิ่งไป
กูบอกว่าโลกมึงเจ๋งดีโอ้ยเมื่อกี้กูก็บอกมาแล้ว
กูไม่ได้ยินไงมึงดูเพื่อนมึงดิ
มึงเอาฟอสวอเกอร์ไปดิ ฟอสวอเกอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนจะเหลี่ยมใส่กู เอาเอาเอาแม่งโดนแม่งโดนซัน แม่งโดนกระสุนซัน เอายิงยิงกูไม่โดนด้วย เอายิงกูไม่โดนยิงกูไม่โดนยิงกูไม่โดน
เหี้ย
เอายิงกูไม่โดนยิงกูไม่โดน
กอดกู
เอายิงกูไม่โดน
ช่วยช่วยเพื่อนก่อน
วู
เพื่อนเราว่ากันไปหมดแล้วเนี่ย
้
คือคือโลกกูใช่ปะแบบ คือตอนกูทำอ่ะมันเท่
พุ่งเลย
แต่พอกูเอามา
พุ่ง
ตอนตอนอะไรวะตอนทำลายตอน
พุ่ง พุ่ง
ภาพ มันเท่นะ
พุ่ง
มันทำลายได้ด้วยเหรอ
เว้ยแต่แบบ
พุ่ง
ใช่โลกอะมันทำลาย
โอ้ ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงลายมันทำยังไง
ที่นี่
ลาย
ใช้ template
ลายก็ลายลายที่มันเป็นแบบที่ทำรูปภาพนัทวีที่ทำธงอ่ะที่ทำธง
เขียวๆเปล่า ใช้ template เหรอหรือว่าใช้ไอ้นี่วะใช้
เออ
banner
มามามา
ใช้ banner ใช้ banner ตอนกูทำใช่ป่ะนั่นแหละมันก็เท่เว้ยแล้วพอกูเอามาใส่โล่อะคือแบบบนโทรศัพท์มันเห็นเป็นแบบ
เฮ้ย
มันมันมันจะถ้าถ้ามันเป็นธงเฉยๆอ่ะมันจะสวย
อ้าว ธนูธนูหายไป
ใช่
อ้าว
ถ้าเป็นธงเฉยๆจะสวย
มีธนู
นู่นนู่นนู่น เฮ้ยมีมีใครไม่มีโทเทมไหมเนี่ยอ๋อโทเทม
ไหนธนู โออิฟิต
คือคือถ้ามันเป็นธงเฉยๆอ่ะแล้วเราเอามาปักอ่ะมันจะสวยไงแต่พอเอาไปใส่
ก็บอก
ใช่ใช่แต่แบบ
โล่อ่ะมันจะ มันจะไม่
เออใช่ป่ะแล้วทวีคือแบบ
มันจะเล็กลงอ่ะมันจะเล็กลงครึ่งหนึ่งอ่ะ
เออใช่ไหมกูเซ็งมากตอนกูทำเว้ยแบบ
เฮ้ยเอาธนูไป
อะไรเล็กลงวะ
ไม่ได้รู้ไม่ได้รู้
ธนู
ธนูอยู่กับไอ้ไอ้ซันน่ะ อ๋อเมื่อกี้เห็นไอ้ซันเก็บไป
มึงเอา infinity กลับมาเดี๋ยวนี้
เอ้า อ่ะวางไว้แล้ว
เฮ้ยตีทำไมวะ
โอ้
โอ้ย
ตายตายตายเฮ้ย ไม่ได้ถ่ายอะไรที
มาเร็วมาเร็วถ่ายรูป
เฮ้ยตรงนี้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 ได้ตรงนี้ได้
เร็ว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 
เห็นหน้าคาริก้อนตรงนี้เห็นหน้าอยู่บ้านทุกคน
เออเออ
เนี่ย
ใครจะถ่ายก็ถ่ายด้วยนะ
คาร์บิคอนคาร์บิคอนคาร์บิคอนเว้ย
เอาเลยเอาเลยแคปแคป
เอาไอ้ไอ้คนที่มันเล่นไอ้ไอ้เล่นในคอมมาถ่ายก็ดีนะเว้ยเพราะมัน เอฟ หนึ่ง ได้มันจะแบบว่าไอเนี่ย ไม่รู้แล้วแต่พวกมึงอ่ะ
ไอ้ปื้มไง
แป๊บนึงของเต็มว่ะ
เย้เย้ ใครแม่งนั่งแอควะ
แป๊บนึงของเต็ม
เอา
หยอกหยอกหยอก
นั่งแอควะ
ไข่แม่งดังแอกไข่แม่งดังแอก
กูเลิกลักเลย
ชอบไข่แม่งดังแอก
กูเลิกลักเลยกูหันมองเลย
นัทวีถ่ายฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นัทวีอยู่ตรงกลางอ่ะนัทวีถ่ายเลยก็ได้
แล้วทำไมโอม
เอฟ ห้า สองรอบอ่ะ
เฮ้ยทอสไอ้เชี่ยนี่เกะกะว่ะ
เอ้ยแม่งมีคนถือตีศูนย์ก๊อปกูอ่ะไอ้นี่แม่งต้องโดนกับกูหน่อยละ
เอา ไปเร็วเร็วใครสักคนถ่ายเร็วเร็ว
อ๋อ
โอมถ่ายโอมถ่ายเลย
เฮ้ยเหี้ยยาไม่ปากไอ้สัตว์แล้วเลย
นี่
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยหนึ่งสองสามสี่
ถ่าย
แม่งเปลี่ยนไปแม่งเปลี่ยนไปถือดาบแล้วเว้ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยยืนยืนติดติดกันหน่อยยืนติดติดกันหน่อย
เอาเลยใครสักคน
โอ้
ติดกัน
ถ่ายดิ
ไอ้เหี้ยวุ่นวายชิบหาย
ยืนติดติดกันหน่อย
เอาไปหนึ่งสองสามใครถ่าย
เย็ดไอ้ปื้มอ่ะไอ้ไม่ไม่ก็โอมาอยู่ตรงกลางอ่ะสักคนหนึ่งอยู่กลางอ่ะ
ไอ้ปื้ม ไอ้ปื้มถ่าย เออเร็วปื้มถ่าย
เฮ้ยดูรูปในช่องแชทนี้มันเป็นยังไงวะกูกดแคปหน้าจอเอา
ไอ้เหี้ยเท่เกินเท่เกินไปเปล่าพี่
เอ้า
แป๊บนึง
มึง
ว้า
โอ้ยฝนตก
เอ้าทำไมมันถ่ายเป็นรูปเนี้ย
เออมึงถ่ายท่ามกลางฝนตกไปเลย
ไม่ได้มึง
ปื้มมึงเอฟ
โอ้
สอง เอฟ สอง
ลืมไปเมื่อไหร่เนี่ย
เอฟ สอง ก็ screenshot
เอ้า
ของกู
อะไรวะงงไปหมดแล้ววะ
แค่สอง screenshot ไม่ได้
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
ของกูต้องใน print print screen ไอ้เหี้ย
มึงเอาโทรศัพท์ถ่ายไง
โอ้โหโทรศัพท์ถ่าย
ให้คนอื่นถ่ายก็ได้มั้งโอ้ย
เอาไอ้เฟียสหรือใครก็ได้สักคนอ่ะไอ้เหี้ยจะได้ไปไหมเนี่ย
ถ่ายรวบเลย
เสีย
โอ้ทำไมกด เอฟ สอง ไม่ได้วะ
กดได้เฮีย
กูกด print screen เอฟ สอง ไม่ได้ไม่ได้สักอย่างเลยเหี้ย
เออกูก็กดไม่ได้ อ๋อกูกดได้แล้วกูกดได้ไปเยอะด้วย
เห็นปะ
กดไปแล้วกู save ไปหลายรูปอยู่
มึงกด เอฟ หนึ่ง กันอยู่เปล่ามันมันไม่ขึ้นข้อความนะเว้ย
นั่นเลย
เอาเพิ่มไทยหนึ่งสองสาม
เย้เย็นไม่มีคนง้างธนูถือโทเทมแอคด้วยว่ะ
หนึ่งสองสาม
ไหนกูเปิดดู picture ก่อนดูเนี่ย
แค่กูจะ
อ๋อมัน respawn เหรอ
เฮ้ยจะชนทำไมวะ
เร็วเร็วมีของกูไม่มีเงี้ยคาเมราไม่มี เลย
โอ้ย
เฮ้ยใครมันชนกูวะ
เฮ้ยใครก็ได้ถ่ายอยู่คนนึงถ่ายได้เฮีย
เอ้า
มามามาถ่ายถ่ายถ่าย
คนนึงถ่าย
เบื่อไว้
แล้วกู
ไม่ได้ตีมังกรเหรอวะเนี่ย
ไอ้ ไอ้ไอ้โกคอร์สอะมึงไปถ่ายโอ้ยกูกูงงผมไอ้เหี้ยกูกูอยู่ในภาพแบบ
เฮ้ยจะชนทำไมวะ
ด้านหน้าไอ้เหี้ย
จะแป้
มึง มึง มึงกดกลับมาก่อนก็ได้กูก็เดินไม่ได้หรอกอย่างนั้นอ่ะมันไม่ถึงหรอก
มึงไอ้ไฮมันขยับเข้าไปใกล้
เฮ้ยชนทำไมวะ
อะไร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 มึงจะเอาอะไร
ถ่ายให้เนี่ย
กูอยู่มุมมองมุมมองด้านหน้ากูมองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยมึงเอาให้โกคอร์สอยู่ตรงกลางดิเหี้ยให้โกคอร์สอยู่ตรงกลางโอ้ยเร็ว
รู้หรือเปล่าไอ้พวกไอ้พวกฝั่งนู้นอ่ะ
ให้กูทำอะไร
มันไม่เข้าเฟรมเลย
ถ่ายถ่ายถ่ายทำอะไรทุกอย่างทำอะไรทุกอย่าง
เฮ้ยมึงย้ายมาข้าง มา ย้ายท้ายย้ายมาข้างชูวี่บ้างดิเหี้ยเดี๋ยวมึงก็ชนจังเลยวะ
เออย้ายมันเลย
อ๋อ
น่ะ วาเลนไทน์อ่ะเนี่ย วาเลนไทน์กับซันอ่ะมึงย้ายมา
ย้ายไปไหน
ไอ้เหี้ยกูว่ากูว่าไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่คือมันจะให้ไอ้ไอ้เฟียสเป็นตรงกลางแทนเว้ย ไม่เป็นไรมึงก็ยืนตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห screenshot โอ้โห
แล้วก็
อ่านแท้
ข้างหลังด้วย
อ๋อแม่งตีอีก
ถ่ายหรือเปล่า
ตีอะไรของมันวะ
คนนี้ขวางแม่ง
มึงลองดูช่องแชทซิ
วันนี้คือ รวมตัวกันถ่ายรูป
ถ่ายยัง ไอ
ถ่ายแล้ว
เออแม่งมืดเว้ย <laughs>
เป็น
เออไม่ตอนคืน